ปฏิทัศน์ลิเกไทยร่วมสมัย มาตรฐานจากร่มแม่น้ำน้อยลูกหลานคณะจันหนวดเขี้ยววีรชนคนกล้าแห่งค่ายบางระจันพระเอกปริญญาศิลปะมหาศักดิ์พรเทพพรทวี ภูมิใจจัดเสนอ ร่วมด้วยเวทียิ่งใหญ่อลังการเสียงสีแสงสวยหรูดูมาตรฐานอาจารย์วันชัยไรแอนซาวสุดยอดเครื่องมอนวงใหญ่มีตั้งแต่4โค้งถึง20โค้งแชมป์เครื่องมอนปี 2004 จากจังหวัดสิงห์บุรีทีมงานของสาชนมิตรสัมพันธ์ลงวาออกแขกใจแต่ผู้แสดงตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปครับท่าน อัครความบันเทิงมิติความสวยงามเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปมาตรฐานลิเกไทยหนึ่งเดียวจากสิงห์บุรีกับพระเอกปริญญาศิลปะมหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์พรเทพบาเลยเจ้าห้างร้านทองแม่กิมลีธนีคุณภาพจากจังหวัดสิงห์บุรีอุปการะและสนับสนุนมันนี่ผับฝากไปด้วยครับเปิดตั้งแต่6 โมงถึงเที่ยงคืนครับ ห้องอาหารหนีไฟนะอยู่ใกล้มันนี่เลยครับตั้งแต่4 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม อร่อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแกงส้มแกงเผ็ดแกงป่านะครับยำทุกชนิดการันตีโดยพรเทพพรทวีรสชาติ เยี่ยมยอด
ฮัชชาพรเทพทวีแสดงแล้วจ้า
มาแล้วจ้ะแม่ตาหวาน
ถ้าจะมาขอมาเราจัดให้ครับออกแขกหน้าเวทีนะจ๊ะ บอกอาจารย์วันชัยอาจารย์ชาตรีมาเราไม่ขัดนะจ๊ะ ศิลปินทุกนายทุกนางตก50 กว่าชีวิตหน้าเวทีครับ พรเทพพรพยนต์นฤพลพรพันมาแล้วจ้า
เฮเฮเฮฮาแล้วนักกีฬาเมืองสิงห์บุรี คืนวันนี้เป็นลาตรีที่แสนสำราญเกินวัน holiday มาชมลิเกกันให้สำราญผู้ชมทุกท่านขอพรสวรรค์จงคุ้มภัย เฮ เฮ สวัสดีครับแม่พ่อวันนี้ผมขอมาสนุกกับนายวันดีคืนดีหน้าตาดนตรีมันเครื่องกล่อมใจมาผ่อนอารมณ์เบิกความน้ำรานให้เบิกบานเลือไทยขอขอบพระคุณท่านอย่างเลือล้นให้ท่านทุกคนยังมีโชคชัยผมขออวยพรให้ท่านถาวรเจริญวัย
ขออวยพรให้ท่านถาวรเจริญวัย
ใสไฟสว่างให้ท่านจงฟังท่านผู้นำไทยหนทางดีมีงานทำทะแนะทนำตามนโยบายสามัคคีรวมชาติท่านให้ประหยัดจะได้รวยไว
สามัคคีรวมชาติท่านพยาจะได้รวยไว
คนไทยน้ำใจงามจงมีศีลธรรมประจำใจ
คนไทยน้ำใจง จงมีศีลธรรมประจำใจ
จงสามัคคีอารีสัมพันธ์
จงสามัคคีอารีสัมพันธ์
อย่าแตกแยกกันรู้ว่าเสื่อมคลาย
อย่าแตกแยกกันหรือว่าเสื่อมคลาย
ชาติไทยไทยพัฒนาคอมมิวนิสต์เข้ามาข้ามาเสตาย
ชาติไทยได้พัฒนาของนี้เข้ามาข้ามันเสียตาย
ไทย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 เรามารวมใจกันหาเฮ
ไทยไทยไทยเรามารวมใจกันหาเฮ
ยามศึกเรารบ
แล้วว่ายามศึกเรารบยามสงบมาพบลิเก
ยามสงบมาพบลิเกฮันเลวังกางานวัดงานวายมาหาลิเก
เวทียิ่งใหญ่อลังการเสียงสีแสงสวยหรูนั่นท่านผู้ชมชมในขณะนี้ศิลปินออกแขกหน้าเวทีครับตก50กว่าชีวิตลิเกทีมใหญ่หนึ่งเดียวจากสิงห์บุรีมาเร็วจ้าพรเทพ พรประยนต์นฤพลพรพันธ์ภูมิใจเสนอ วันชัยก็มาจ้ะเอาสายชนสโลหน่อย
เอสลามาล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 า
ชมเชิญชมพวกกระผมขอก้มกราบเชิญ
อย่าหมางเมินขอเชิญในความสำราญเชิญน้องพี่รายการนี้สนุกสนานรวมสัมพันธ์สำราญระเริงอุรา
ครอบประลมสุขแสนสนุกในค่ำคืนนี้คลึกครื้นลื่นละดีฟังเสียงเพลงมายามค่ำ
เสียงแปลกแขของไทยฟังไปให้คมคำอย่าลังเลลิแกรำล้วน
ชะชะชะ
ฉันนำทุกนายนาง
สำคัญท่านผู้ชมนั้นมีอารมณ์เป็นที่ตั้งชอบใจอย่างไรบ้างใครจะรู้อยู่ที่ใจ
เหมือนมีเสื้อเพียงหนึ่งตัวทั้งครอบครัวแบ่งกันใช้ขับไปบ้างรวมไปไม่มอได้เลยสักคน
เฮ้ยชมเชิญชมพวกกระผมขอก้มกราบเชิญอย่าหมางเมินขอเชิญรับความสำราญเชิญน้องพี่รายการนี้สนุกสนานรวมสัมพันธ์สำราญระเริงอุรา
น้องมาคืนนี้ใส่เสื้อสีดูสับสนพื้นแพรแต่ละคนเพราะใจตนแตกต่างกัน
คนเดียวเขียวขาวแดงท่านชอบแต่งตามใจท่านลิเกก็เช่นกันตามไม่ทันลายอารมณ์
ลองยังรู้น้องเบิร์ด
ความดีนี้ขอมอบหากท่านชอบพวกกระผมผิดพลาดขอก้มรับเอาไว้ใส่ตนเอง
จ้ะ
สี่เท้ายังรู้จักพลาดไม่สามารถให้หมอแมงแม่ลินของตนเองยังต้องขบกระทบฟัน
เฮ้ยชมเชิญชมพวกกระผมขอก้มกราบเชิญอย่าหมางเมินขอเชิญรับความสำราญเชิญน้องพี่รายการนี้สนุกสนานรวมสัมพันธ์สำราญระเริงอุรา
อย่า
ฮ่าฮ่าเฮ้เฮ้จะดูลิเกล้อมวงเข้ามา
จะจัดงานการกุศลไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ใกล้ไกลที่ไหนต้องการลิเกไปประเคนในงานขอฝากทีมงานการแสดงพ่อพรเทพพรทวีครับและทีมงานของลูกชายนะฮะพระเอกขวัญใจมหาชนนฤพลพรทวีเข้าไปด้วยเล่นดีทั้งพ่อทั้งลูกนะจ๊ะ
เฮสลามานาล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 าเฮฮา
น้องงามกว่าใครสวยปานดอกไม้มาลายมาลี
จ้า
น้องงามกว่าใครสวยปานดอกไม้มาลายมาลี โสภาคลายนาตาลีถ้าหุ่นอย่างนี้คว้าที่หนึ่งไป น้องงามบาตาเหมือนพัชราภาดารานังไทย โสภาท่าที่สมกุลสตรีพี่นี้พอใจ หากน้องเป็นดังเช่นมาลัยจะแขวนเอาไว้บนหิ้งบูชา
ปากหวานจริงนะประเพชรน้ำหนึ่ง
งามแม่เอ๋ยช่างงามมายามเห็นหน้า
ครับผม
เป็นดังเพชรน้ำหนึ่งซึ่งงามล้ำค่าผิวอนง ดังองค์อุมา ยามเยื้องย่างดุจนางพญาแม้แต่นางฟ้ายังไม่กล้าเทียบปอม
ขอบคุณทีมงานพี่โจ้ด้วยนะ
รักจริงจากใจรักจริงจากใจเชื่อไหม พยอม ขอเป็นทาสกายและเป็นทาสใช้เลื่อมใสรอบชอมหากได้น้องมาดมดอมที่จะถนอมและพร้อมยอมตายฮ่า
จ้าจ้า
อยากรู้ที่แกเร่มาไวๆ
แต่ในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าน้องเพียงเราจะได้ไปสู่การศึกษานะจ๊ะลิเกดังระนาดดีเสียงสีแสงอลังการสวยหรูฟุ้งว่าในขณะนี้พระเอกปริญญาศิลปะพระบริกิติมาศักดิ์พรเทพมาแล้วจ้า ขอบคุณเสียโต๊ะเมศิลปินตัวเล็กๆครับ
น้องเพียวยืนต่อท้ายแถวยืนคู่กับแม่เลยลูก จำแม่ได้ป่ะแม่คนไหน
มาแล้วพรเทพพรทวี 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 มาแล้วพรเทพพรทวี
ดี ค่ายบางระจัน เสียงหวานหวาน วิงวอนพรเทพพรทวี
ขอทางให้ทีมคณะเจ้าภาพ
กราบแม่พ่อน้องพี่พวกพ้อง
เข้าที่หน่อยนะฮะ
จะของ น้อมนอบ
ตอบสนอ
ท่านอย่าได้มองมินเม
ง พรเทพเปิดใจ อยู่ให้บางละจัน ลิเก ครบครันเชิญครับ
ผล งานพุ่งดีติดอันดับ แสดงและเจ้าภาพยิ้มเพ
โปรดเอา ไว้ช่วยโอบอุ้มให้ดัง แหวกกลุ่ม ลิเก
วิงวอนเสียงอ่อนเสียงหวานหมอบรับกลางรานไกล ไกล พี่น้องลงป่านานาอย่าแคลงแนงนาย ชู พรเทพจะเด่นจะดีก็อยู่ที่ คนดู
ตามมาสิ
พรเทพมาแล้วพรเทพมาแล้วพรเทพมาแล
ขอบพระคุณนะฮะทีมงานค้ณะท่านภาพครอบครัวจัน
ว จ้
พรเทพมาแล้วพ
ทรีนะ
า
รเทพมาแล้วพรเทพแสดงแล้ว
ขอบพระคุณคุณแม่สายบุญนะฮะ
จ้า
ตระกูลชาวสวนกล้วยนะครับ วันนี้มาแจกอั่งเปานะฮะขอบพระคุณทีมงานคณะท่านเจ้าภาพแจกรางวัลทีมงานพรเทพพรทวีคนละ200 บาททุกคนเลยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะฮะ
ขอบคุณคุณแม่ฉรวยนะฮะขอบคุณมาก
ขอบคุณคุณแม่ฉลวยชาวสวนกล้วยนะครับมอบรางวัลกับศิลปินทุกท่านด้วย ขอกราบขอบคุณคุณแม่เตือนใจนะครับขอบคุณคุณแม่ที่มาให้กำลังใจลูกชายพี่น้องชาวศรีประจันขอบคุณคุณแม่ชูขอบคุณพี่สายลุยนะครับขอกราบขอบพระคุณพี่จินนะครับขอบคุณพ่อพี่น้องที่รักนะครับคุณแม่ชาวเจ้าเจ็ดนะครับคุณแม่แชล่มของลูกชายไม่รู้ว่านั่งตรงไหนนะครับ <laughs> ขอบคุณพี่แฟนพ่อพี่น้องที่รักชาวทางหลวงชาวเสนาและชาวพระนครศรีอยุธยาทุกท่าน ขอบพระคุณนะครับขอบคุณคุณพ่อวันชัยนะครับคุณพ่อมอบรางวัลให้ <laughs> ขอบคุณคุณแม่ฉลวยขอบคุณคุณโจ้นะครับ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูประหลัดอนง สุมังคโลเจ้าคณะตำบล เจ้าเจ็ดเขต2เจ้าอาวาสวัดเจ้าเจ็ดในรักษาการเจ้าอาวาสวัดชายนา เมตตาให้คณะท่านเจ้าภาพครอบครัวจันตรีได้ใช้สถานที่ของวัดเจ้าเจ็ดงานเจ้าเจ็ดในนะฮะในงานจัดงานบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพและชาปนกิจศพคุณแม่ประยงจันตรี